เรื่องราวของนักท่องเที่ยวหนุ่ม จากบทประพันธ์ของไตรตรึง พิเชษพาตัวเองออกจากกรุงเทพในช่วงปีใหม่ แหล่งที่พักต่างๆมักจะเต็มไปหมดแล้ว แต่ชายหนุ่มยังควบขับมอเตอร์ไซค์คู่ชีพตระเวนหาที่พัก สุดท้ายพอใกล้ค่ำเขาก็ได้ที่พัก ซึ่งไม่ใช่ในรีสอร์ทหรือโฮมสเตย์แต่มันเป็นเนินดินเล็กๆข้างลำห้วยของกระท่อมหลังหนึ่ง <laughs> ตามสบายพ่อหนุ่ม คืนนี้ฉันจะได้มีเพื่อนเข้าดาวไปกับเขาด้วย <laughs> แต่ว่า คืนนี้ฉันจะไม่ได้อยู่ซะด้วยสิ ฉันจะต้องลงไปที่อำเภอ เธอก็ดูแลกระท่อมให้ฉันด้วยแล้วกัน <laughs> แต่ว่าฉันจะรีบกลับมาตามสบาย ชายชราลงจากเนินเขาไปแล้ว ตอนนี้เหลือแต่เพียงเขาคนเดียวที่กำลังกางเต็นท์นานครั้งได้ยินเสียงดนตรีเฉลิมฉลองปีใหม่จากหมู่บ้านข้างล่างตีนเขาแว่วมา ดึกดื่นอากาศยิ่งเย็นตัวลง ชายหนุ่มเพ่งมองไปที่ลำธารข้างๆร่างเล็กๆของสัตว์ป่า 2-3 ตัวลงมาเดินย่ำในลำธารแต่แล้วพวกมันก็แตกตื่นวิ่งหายเข้าป่าไปมีร่างใหม่ผมยาวขาวโพลนกำลังหย่อนกายลงอาบน้ำในลำธาร มองไกลๆก็รู้ว่าต้องเป็นผู้หญิง ชายหนุ่มควานหากระป๋องเครื่องดื่มแล้วหันหน้าไปเสียทางอื่น เธอเป็นใครกันนะ แต่บางทีเธออาจจะเป็นหญิงสาวชาวบ้านแถวนี้ก็ได้
คุณคะ คุณนั่นแหละ ลงมาอาบน้ำด้วยกันสิ มามา มาสิคะ น้ำกำลังพออาบเลย ลงมาส
เสียิงหญิงสาวในลำธารช่างเย้ายวนชายหนุ่ม เชื้อเชิญให้เขาลงไปอาบน้ำกับหล่อน แต่ชายหนุ่มกลับพาตัวเองหลบหายเข้าไปในเต็นท์ชั่วอึดใจต่อมาหญิงสาวก็พาร่างอรชรอ่อนแอนมายืนอยู่หน้าเต็นท์ของเขา
คุณคะ ฉันหนาวเหลือเกิน คุณพอมีผ้าห่มไหมคะ
ชายหนุ่มโผล่หน้าออกมาหาเธอยังดีที่เธอสวมเสื้อผ้าเรียบร้อย เขายื่นผ้าห่มผืนเดียวที่ติดตัวมาพร้อมกับถามเธอว่าคุณไม่ใช่คนแถวนี้หรือครับ แล้วคุณมาจากไหน
ฉันก็เป็นญาติกับลุงพลานเจ้าของกระท่อมนี่แหละค่ะ ฉันมาเยี่ยมเขา แต่ว่าวันนี้เขาใส่กุญแจประตูห้องเอาไว้
อ๋อ ยินดีที่รู้จักครับ นี่เครื่องดื่มครับ เครื่องดื่มที่ชายหนุ่มติดตัวมาหลายกระป๋องหมดไปแล้ว หญิงสาวมีอาการเมาเคลิ้ม
โอ้ คุณมอมฉันหรือคะเนี่ย โอ้
ท่ามกลางแสงจากกองไฟหน้าเต็นท์มือไม้ของหญิงสาวคล้ายๆอ่อนละทวยพาดพับไปบนลำคอของชายหนุ่ม ชายหนุ่มพยายามยั้งตัวเธอไว้ คุณเมามากนะครับเนี่ย
เอาอย่างนี้แล้วกัน คุณเข้าไปนอนในเต็นท์ของผม ส่วนผมจะนั่งผิงไฟอยู่หน้าเต็นท์เอง แต่ไม่เป็นผลใบหน้างามของหญิงสาวผู้นั้นซุกไซเข้าหาเขา ชายหนุ่มพยายามดันร่างเธอออก แต่เหมือนว่าเธอจะมีมนต์เสน่ห์ทำให้เขาอ่อนละทวยลงได้เช่นกัน กลิ่นหอมจางๆของดอกไม้ป่า บรรยากาศช่างเป็นใจ ตอนนี้ชายหนุ่มเหมือนโดนมนต์สะกดจากไฟเสน่หาของหญิงสาวแปลกหน้า แสงสลัวลางของหมู่ดาวบนฟ้า สะท้อนแสงสีขาวบนริมฝีปากของเธอ สิ่งที่งอกออกมาจากริมฝีปากของเธอกลับเป็นเขี้ยวขาวคู่หนึ่ง ขณะที่ชายหนุ่มเคลิบเคลิ้มเผลอใจ หญิงสาวก็ฝังคมเขี้ยวลงที่ลำคอของเขา
หยุดนะนางสมิงร้าย แกจะทำร้ายคนอีกแล้วเหรอ
เสียงตวาดนั้นเป็นของชายแก่เจ้าของกระท่อมที่กลับมาเห็นเหตุการณ์พอดี ชายหนุ่มได้สติผลักร่างของหล่อนกระเด็นออกไป ร่างนั้นกลิ้งไปไม่กี่วา ก็กลายร่างเป็นสัตว์สี่เท้าเต็มตัว ที่ฉันต้องกลายเป็นเสือสมิงก็เพราะแกไอ้เฒ่า สมิงสาวมีท่าทางเหมือนจะกระโจนเข้าเล่นงานชายแก่ แต่ในมือของชายชรามีปืนยาวอาคมเล็งรอไว้ก่อนแล้ว คอยดูคอยดูเถอะ ฉันจะกลับมา ฉันจะกลับมาแก้แค้นแกไอ้แก่ ฉันจะมาเอาเจ้าหนุ่มคนนี้ไปเป็นผัวให้ได้ เสียงคำรามเสียงหัวเราะอันแหลมเล็กของนางสมิงสาว หายไปกับร่างที่กระโจนเข้าไปในความมืดของป่าริมลำธารแห่งนั้น พ่อหนุ่มคืนนี้มี3ทางให้เลือก ขึ้นไปนอนกับฉันบนกระท่อมกับลงจากเขาไปซะ หรือไม่ก็นอนในเต็นท์เหมือนเดิม แต่ เธอจะต้องมีปืนอาคมกระบอกนี้ติดตัวด้วย เลือกเอา คืนนั้นชายหนุ่มเลือกปืนยาวอาคมเอาไว้ ขอได้รับความขอบคุณจากพรานไพรชาแนล ผมเอกเมคาบน คนจากเขื่อนเมคา สวัสดีครับ